สวัสดีนะครับ พบกัน อีกครั้งนะครับ วันนี้ ทำการบันทึกเสียงก็ดึกสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ได้รับคำ ทักทายนะครับ สอบถามถึงแพลตฟอร์ม ร้านค้าออนไลน์นะครับหรือ e-commerce นะครับ ก็เพื่อที่จะขาย ผลิตภัณฑ์บางอย่างนะครับ ผมก็เลย ถือโอกาสมาตอบคำถามโดยการ ทำความอธิบายนะครับ ช่องทางการ ขายสินค้านะครับ ระบบออนไลน์นะครับ ว่าจะมี Channel ช่องทางอย่างไรบ้าง แล้วก็เราจะนำเสนออะไรใหม่นะครับ ทุกวันนี้ก็เป็นที่ทราบดีนะครับว่ามีช่องทางในการขายสินค้าออนไลน์กันมากมายเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มหรือเว็บไซต์นะครับ เช่นร้านค้า Lazada Shopee ก็ดีนะครับ รวมทั้งร้านค้าที่เป็นเว็บไซต์ ขนาดต่างๆจำนวนมากมายก่ายกองเลยนะครับ สิ่งที่จำเป็นสำหรับในการที่จะ ขายสินค้าได้นะครับ แน่นอนครับก็คือการ ที่ต้องเข้าถึงกลุ่มลูกค้านะครับ สร้าง awareness นะฮะให้เป็นที่รู้จักได้นะครับ ซึ่งการเข้าถึงกลุ่มลูกค้านั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ฟรีนะครับ จะต้องจ่ายค่าโฆษณาไม่ว่าจะสื่อ Channel ไหนก็ตามนะครับ ก็คงจะเป็นที่เข้าใจกันแล้วนะครับ จำนวนลูกค้าหรือผู้ใช้งานที่เข้าถึงนั้นก็อยู่ที่ ความกว้างความลึกของแพลตฟอร์มนั้นๆนะครับ ที่จะนำพาลูกค้าเข้ามาถึงได้นะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับกำลัง ทรัพย์นะครับกำลังการต้องการที่จะลงไปใช้บริการในแพลตฟอร์มต่างๆนั่นเองนะครับ เราจะมาแนะนำตัวแพลตฟอร์ม ด้านการค้าออนไลน์นะครับ ซึ่งมีอยู่ใน โครงการ Smart City ของเราเช่นกันนะครับ ว่ามีความเหมือนหรือความต่างกับแพลตฟอร์มต่างๆอย่างไรนะครับ ความเหมือนกันแน่นอนครับก็คือการที่จะ ขายสินค้าต่างๆได้นั่นเองนะครับ มีกระบวนการขั้นตอนในการ จัดการระบบซื้อระบบขายระบบสต็อกนะครับ มี ระบบ ERP นะฮะ Mini ERP ที่อยู่ ข้างในนะครับที่อยู่ข้างใน ผมจะลองแนะนำนะอาจจะเป็นโครงการ อะไรดีนะครับที่เกี่ยวกับการค้าออนไลน์นะฮะมีการค้าไหมการค้าออนไลน์ เศรษฐกิจการค้านี่ครับร้านค้าออนไลน์นะครับ ซึ่งเราได้มีการปรับปรุงหน้าตาใหม่นิดนึงนะครับมีการ สร้างหน่วยธุรกิจจะเรียกว่าสร้างร้านค้าขึ้นมาก็ได้นะครับ สร้างอีกสัก1 ล้าน 2 ล้านเป็นไงนะครับมาดูกันว่า เมื่อเราสร้างร้านค้าขึ้นมาแล้วนะฮะ สิ่งที่เราจัดให้ข้างในนั้นคืออะไรบ้างนะครับ เหล่านี้ก็คือระบบ Mini ERP ระบบที่จะช่วย ให้กับธุรกิจนั้นสามารถที่จะ ทำกิจการกิจกรรมไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างง่ายดายมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ แน่นอนครับ ท่านจำเป็นที่จะต้องเข้าถึง ลูกค้าลูกค้าจำเป็นจะต้อง เข้าถึง Channel ของท่านนะครับ ด้วย การออกแบบแนวคิดในการสร้างแพลตฟอร์มเมืองอัจฉริยะ ซึ่งแน่นอนจะมีสมาชิกมีพลเมืองเข้ามาใช้งาน ระบบจำนวนมากนะครับทั้งในฐานะผู้ ให้บริการนะครับหรือว่าผู้ขายสินค้าและก็ผู้ที่ต้องการที่จะ ซื้อสินค้านะครับซื้อบริการต่างๆเหล่านั้นนั่นเองนะครับ ย้ำนะครับว่าการ ค้าออนไลน์อยู่บน Smart City Platform ภาคประชาชนนี้นะครับ ท่านก็จะได้รับ Channel ในการที่จะมีลูกค้าจำนวน มากมายนะครับ เพียงแต่ ทำการ พิมพ์ค้นหานะครับ จากลักษณะของ ธุรกิจจากลักษณะของบริการนะครับคล้ายๆกับการค้นหาใน Google นั่นเองนะครับ ซึ่งฟีเจอร์เหล่านี้ก็จะมีอยู่ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ที่ท่านจะเข้ามาใช้งาน มาแนะนำทบทวนกันอีกครั้งนะครับในส่วนของธุรกิจที่ ท่านที่สนใจนะครับสามารถที่จะมาใช้บริการได้ นอกเหนือจากการขายสินค้าออนไลน์ ทั่วไปนะครับ ก็ยังมีธุรกิจอื่นๆรอบด้านนะครับการเกษตรการขนส่ง การบริการอุตสาหกรรมการบัญชีการเงินนะครับ ก็หวังว่าจะช่วยให้ท่านมีความ เข้าใจนะครับสามารถที่จินตนาการได้ในเรื่องของ การที่จะนำ Product นำธุรกิจของท่านเข้ามา อยู่ในแพลตฟอร์มของเรานะครับ ก็ สามารถที่จะมีการ สมัครนะครับสมัคร เข้ามาเป็นพลเมืองนะครับ แล้วก็เข้ามาใช้บริการของเราต่อไปนั่นเองนะครับ กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งนะครับ ในประเด็นอื่นๆ ในตัวอย่างแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ พบกันเร็วนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ